บังเปรมล้มเจ้าเลือกใช้สองนายพลมุสลิมที่ผมเคยตั้งคำถามไว้ในเทปที่ผ่านมาว่านายพลในประเทศไทยกองทัพไทยเนี่ยมันมีเป็นร้อยคนที่มีความสามารถคนที่มีความจงรักภักดีและคนที่อาจจะไม่ชอบทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีเป็นร้อยนะครับที่เป็นพุทธเป็นคริสต์แต่ทำไมบังเปรมล้มเจ้ามาเลือกนายพลซึ่งเป็นมุสลิมและพอมองย้อนหลังไปบังเปรมล้มเจ้าตั้งแต่พรบปีสี่สิบพลเอกชวลิตออกพรบแล้วก็มีความคืบหน้าตามลำดับนั่นเป็นไปได้ไหมครับท่านผู้ชมว่าบังเปรมล้มเจ้าคิดว่าปีสี่เก้าเนี่ยคือตามที่เราได้ยินข่าวมาตอนแรกเนี่ยเขาจะเผด็จศึกประเทศไทยเนี่ยคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพราะฉะนั้นถ้าปี สี่เก้า เนี่ยมันก็เหลืออีกประมาณ เจ็ด ปี เป็นไปได้ไหมครับว่าบังเปรมล้มเจ้าวางแผนว่าเมื่อบิ๊กบังปฏิวัติแล้วเนี่ยเขาจะเผด็จศึกภายใน หก ปีนั้นถึงต้องปฏิวัติล่วงหน้า แล้วก็ยิงปืนนัดเดียวก็ได้นกเยอะแยะกำจัดทักษิณนะทำให้สังคมแตกแยกบิ๊กบังเป็นรัฐาธิปัตย์แล้วก็ส่งท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ซึ่งเป็นลูกป๋าณเขายายเที่ยงเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกจำได้ไหมครับผมจำการเป็นนายกของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ได้เรื่องเดียวครับท่านผู้ชมคือไปปูผ้าขาวแล้วขอโทษโจรใต้จำได้ไหมครับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์แก้ปัญหาโจรใต้ด้วยการปูผ้าขาวแล้วกราบขอโทษในปีประมาณห้าสิบถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วจากปีห้าสิบจนถึงปีหกสี่สถานการณ์ชายแดนใต้จบไหมครับหลังจากไปกราบแล้วเห็นไหมครับเพราะการที่บังเปรมล้มเจ้าเลือกใช้นายพลคนที่หนึ่งมุสลิมคือบิ๊กบังเนี่ยนั่นแสดงว่าเขาคิดว่าหกปีจะต้องทำให้สำเร็จตามแผนคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะต้องเปลี่ยนไทยเป็นสยามดารุสลามให้ได้แต่เมื่อไม่สำเร็จเห็นไหมครับเขามีหมากอีกตัวหนึ่งคือเขยแขกบิ๊กตู่แล้วก็มาตรงกับที่ศาสตราจารย์ว่าคือปีห้าเก้าก็เปลี่ยนพรบปฏิวัติปีห้าหกนะจำได้ไหมครับท่านผู้ชมแปลกไหมครับมุสลิมตั้งใจจะเปลี่ยนไทยเป็นอิสลามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งบิ๊กบังมาปฏิวัติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ล่วงหน้าเจ็ดปีพอเจ็ดปีไม่สำเร็จส่งอีกนายพลขึ้นมาเหมือนวิ่งผลัดนะครับมาปฏิวัติอีกเห็นไหมครับท่านผู้ชมพอเห็นอะไรไหมครับนายพลมีเป็นร้อยแต่เลือกใช้นายพลมุสลิมนายพลมุสลิมไม่ได้ก็เขยมุสลิมก็ยังดีแล้วไม่ผิดหวังนะครับบิ๊กตู่ก็จัดให้จนรู้สึกบังเปรมล้มเจ้าก็จะสบายใจขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นในประเด็นเหล่านี้ครับอาจารย์หงทองครับสิ่งที่บังเปรมล้มเจ้าปล่อยออกมาอย่างนี้เป็นไปได้ไหมครับว่าจะเผด็จศึกจะน็อกให้ได้คิดยังไงครับ
เขาต้องการที่จะเผด็จศึกจะน็อกมานานแล้วแต่มันยังไม่สำเร็จสักที
ครับ มันติดที่ตรงไหนครับ
มันมันติดที่การทำงานของเขานี่มันมีตอนที่มันสะดุดอยู่
ในหลวงรเก้าก็ถือว่าท่านก็พยายามประคับประคอง
แน่นอน
ไม่ไม่เข้าทางบังเปรมอะไรยอมนะท่านยอมหมด
คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั้น
ครับ
ท่านพยายามประคับประคองประเทศชาติบ้านเมืองให้อยู่รอดปลอดภัยมาสิ่งใดที่สามารถยอมได้ท่านก็ยอมเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองอาตมาคิดว่าอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ ครับ
เรามองถึงตั้งแต่ปีที่พลเอกเปรมมีอำนาจขึ้นมานะเป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นมา
ครับ ตั้งแต่ปีประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ประมาณ
หลังจากที่มีการวางระเบิดลอบปลงพระชนในหลวงรเก้าที่จังหวัดยะลาบ้านเกิดวันนอเนี่ยหลังจากนั้นอีกปีสองปีเปรมก็ขึ้นเลย
นั่นแหละ หลังจากขึ้นมาแล้วปีสองสี่ก็พรบฮัจญ์ออกมา
ออกพรบเลยตามลำดับเลยไทม์ไลน์
ซึ่งใช่เคยสังเกตไหมว่าตั้งแต่พลเอกเปรมนี่มีอำนาจเป็นนายกต่อมาเนี่ยจนได้เป็นประธานในองคมนตรีนี่
ครับ
คนที่เป็นใหญ่ในกระทรวงมหาดไทยกระทรวงต่างนี้ล้วนแล้วแต่ส่วนมากเป็นมุสลิม
มีมุสลิมเข้าไปเกี่ยวข้องตลอดเลย
เป็นมุสลิมส่วนมากเป็นมุสลิมไม่ว่ากรมการปกครองมหาดไทยใครเป็นบ้าง
อ่าอารีวงศ์อารยะวันนออะไรพวกนี้จะสลับกันเป็นรัฐมนตรีเป็นปลัดกระทรวง
ใช่นั่นแหละคือกลเกมที่เขาวางไว้เขาต้องใช้คนของเขา
เขา วางหมากไว้เป็นขั้นเป็นตอน
วางหมากเป็นขั้นเป็นตอนเขาต้องใช้คนเขาในการทำในการทำงานตรงนี้ทั้งเรื่องการศึกษาเห็นไหม
อืม ครับครับ
ไอ้รัฐมนตรีใครไอ้อาลีที่ที่ ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนในเรื่องการศึกษาเนี่ยนะ
เอ่ออารีเพ็ญบุตรศิลป์ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาสนับสนุนโรงเรียนนาฬิกาปอนไอ้ขึ้นเป็นดอกเห็ดเลย
เออเออนั่น นั่นแหละ ใช่นั่นแหละแล้ววิชาศีลธรรมหน้าที่พลเมืองหายไปตอนไหน
อ่าหายไปตอนที่บังเปรมเป็นนายกแล้วก็เอ่อนายแพทย์มาตินบุญสมอ่า
บุญสมมาติน
บุญสมมาตินถอดออกไปเลย
นี่ นี่แหละคือ step ที่เขาต้องการทำลายทำลายทำลาย
ค่อยๆทำลาย
ค่อยๆทำลายทำลายทำลายเมื่อมีการทำลายอย่างนี้นี่เป้าหมายอย่างที่เรามองว่าเขาจะเปลี่ยนไทยพุทธเป็นดารุสลามเพราะฉะนั้นเขาถึงต้องวางเกมวางคนวางงานให้แต่ละคนทำงานในด้านต่างๆ
อืม ครับ ที่สำคัญคือไม่ให้เจ้าของบ้านรู้ตัวว่าจะถูกปล้น
อันนี้นี่
ตรงนี้สำคัญใช่ไหมครับ
อันนี้เขาฉลาดแยบยลซุกซ่อนซ่อนเร้นได้ดีเป็นอย่างยิ่ง
ครับ อืมมันมันคล้ายๆอย่างนี้ไหมอาจารย์คือในขณะที่คนไทยกำลังแย่งอำนาจแย่งผลประโยชน์กันก็ไม่ได้มีใครสนใจเรื่องศาสนาเพราะประมาทว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ
นี่นี่แหละคือความประมาท
อืม
ความประมาทของคนไทยแต่ว่าอาตมามองว่ามันเป็นความใจดีของชาวพุทธเรามากกว่า
อ๋อ
เป็นความใจดีของชาวพุทธเรามากกว่าเราไม่มองว่าสิ่งเหล่านี้นี่มันจะมาเป็นศัตรูทำร้ายทำลายชาติบ้านเมืองของเราในโอกาสต่อๆไป
และอีกอีกอย่างหนึ่งเป็นเพราะบังเปรมล้มเจ้าเนี่ยไม่เคยประกาศว่าตัวเองเป็นมุสลิมด้วย
ใช่
ก็อยู่ในคราบของเป็นพุทธ
ใช่
พระสยามเทวาธิราชต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ใช่
คนไทยก็เลยคิดว่านี่เป็นคนพุทธก็เลยไม่เฉลียวใจว่านี่คือตัวทำลาย
ใช่คือ
ตรงนี้ก็คือต้นเหตุเหมือนกัน
เป็นต้นเหตุเหมือนกันซ่อนเร้นซ่อนเงื่อนได้เป็นอย่างดีคนไทยเชื่อสนิทใจ
ครับ ครับครับขอบพระคุณครับ
จนกลายเป็นจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งมันกำลังจะเกิดขึ้น
จนถึงทุกวันนี้
จนถึงทุกวันนี้และถ้าเราไม่หยุดยั้งกันอีกมันจะเป็นไปตามนั้น
ครับ ครับท่านผู้ชมครับเห็นภาพชัดไหมครับการวางสเต็ปอย่างนี้